ในทุกวินาทีที่เราหายใจ มีใครบางคนกำลังต่อสู้เพื่อให้ลมหายใจของอีกคนหนึ่งยังอยู่ต่อไป ในทุกวินาทีที่เสียงหัวใจยังเต้น มีเธอคนหนึ่งที่ยืนอยู่ปลายเตียงเพื่อดูแลพวกคุณ ใช่ครับ เธอก็คือพยาบาล คนที่มักจะยืนอยู่ข้างเตียงของคุณ ในตอนที่คนทั้งโลกหันหลังให้ แล้วในโลกที่เทคโนโลยีคือเส้นเลือดใหญ่ของการรักษา แค่เสี้ยววินาทีที่ระบบมันผิดพลาด ความตายก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เกินกว่าที่ใครจะรับมือได้ นี่คืออนาคตในอีก สามสิบ ปี ในวันที่เทคโนโลยีเริ่มรักษาได้ทุกอย่าง แล้วคุณคิดว่าอาชีพพยาบาลยังจำเป็นอยู่หรือไม่ ในยุคที่หุ่นยนต์ทำทุกอย่างแทนมนุษย์ได้หมด พยาบาลอาจจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป แล้วใครจะเป็นคนที่อยู่ข้างเตียงของคุณ
In the future.
คำเตือน เหตุการณ์ในคลิปเป็นเพียงการคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคตข้างหน้า อาจเกิดขึ้นจริงหรือไม่ไม่มีใครรู้ แต่มันอาจจะเป็นแนวทางสำหรับคุณในการเตรียมตัวเพื่อไปสู่โลกอนาคตข้างหน้า โปรดใช้วิจารณญาณในการซีแอนซีขอบคุณครับ
เอาละครับวันนี้ผมจะพาคุณเดินทางจากปัจจุบันไปสู่โลกอนาคตในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าของอาชีพพยาบาล แล้วเรามามองอนาคตของอาชีพนี้ไปพร้อมกันครับ
เช้าอีกวันที่โรงพยาบาลไม่เคยเงียบสงบจริงๆ ที่นี่ไม่เคยหลับไหล พยาบาลนับหมื่นคนทั่วประเทศต้องยืนตรงนี้ข้างเตียงของใครสักคน พวกเขาคือคนกลุ่มแรกที่เห็นชีวิต และเป็นคนสุดท้ายที่จับมือกับความตาย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในขณะที่โลกภายนอกเริ่มพูดถึง AI และหุ่นยนต์พยาบาล ชีวิตของพยาบาลจริงๆกลับยังหมุนอยู่ในวงโคจรเดิม ตรวจ วัด ฉีด ยก เคลื่อนย้าย และยิ้ม เบื้องหลังของรอยยิ้มนั้น คือชั่วโมงที่ไม่ได้หลับ คือเวรที่ต่อเนื่องจนแทบไม่มีเวลาให้ครอบครัว คือเสียงเตือนจากเครื่องมือที่ดังไม่หยุดแม้แต่ในหัวของพวกเขาเอง ในแต่ละวันพยาบาลต้องเปลี่ยนสายน้ำเกลือ วัดความดัน ตรวจไข้ ประเมินความเจ็บปวดของผู้ป่วย และเฝ้าดูสัญญาณที่บอกว่าใครกำลังจะไม่ไหว แต่พวกเขาไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ให้ผู้ป่วยเพียงคนเดียว บางคนต้องดูแล แปดถึงสิบสอง เตียงพร้อมกัน โดยไม่มีคำว่าหยุดแม้แต่วินาทีเดียว และนี่คือเสียงจากพยาบาลเวรดึก
คืนหนึ่ง ฉันดูแลผู้ป่วย ไอ ซี ยู สี่เตียง คนหนึ่งเริ่มหายใจติดขัด อีกคนความดันตก ฉันวิ่งไปกลับห้องเดียวกันสามรอบภายใน สิบ นาที เราชินกับความเร่งด่วน แต่ไม่เคยชินกับความรู้สึกว่า ถ้าเราช้ากว่านี้อีกนิดเดียว อะไรจะเกิดขึ้น
นี่คือความเสี่ยงที่พยาบาลต้องเผชิญ ไม่ได้จบแค่ความเหนื่อย พวกเขาต้องรับมือกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสถานที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคำด่าทอจากญาติที่ไม่เข้าใจ เสียงตะโกนในคืนที่ผู้ป่วยจิตเวชโวยวาย การถูกกระชากแขน ถูกผลัก หรือคำพูดทิ่มแทงใจอย่างเย็นชา มันไม่ใช่แค่งานหนัก แต่มันคืองานที่ไม่มีทางเสร็จ เพราะเมื่อคนหนึ่งดีขึ้น อีกคนก็เพิ่งถูกเข็นเข้ามา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่าพยาบาลมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์มีภาวะเครียดจากการทำงาน และอีกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์มีภาวะหมดไฟ และเคยคิดจะลาออกในปีที่ผ่านมา สาเหตุหลักไม่ใช่ภาระงานหนัก แต่คือเวรที่ไม่มีเวลาหยุดพัก ความกดดันทางอารมณ์ และความเสี่ยงจากความรุนแรงในที่ทำงาน ย้อนกลับไปเมื่อปลายเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลศูนย์แห่งหนึ่งในภาคกลาง เกิดเหตุรถบัสชนสิบล้อ มีผู้บาดเจ็บมากกว่า ยี่สิบ ราย พยาบาลเวรดึกในวันนั้นทำงานต่อเนื่อง สามสิบหก ชั่วโมง ไม่มีเวลาพัก ไม่มีเวลาแม้แต่จะกินข้าวให้ครบมื้อ มีผู้ป่วยอาการสาหัส หก ราย และเธอเป็นหนึ่งในคนที่ยื้อชีวิตพวกเขาจากจุดที่ไม่มีใครรู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ในวันนี้พยาบาลเผชิญผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือด โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคมะเร็ง โรคทางเดินหายใจ และโควิด สิบเก้า แต่ความท้าทายไม่ได้อยู่ที่โรคเพียงอย่างเดียว มันอยู่ที่จำนวนและความซับซ้อนของผู้ป่วยที่มากขึ้นทุกปี หลังโควิดผ่านไปหน้ากากอนามัยกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายพยาบาล มันไม่ใช่แค่เครื่องมือป้องกันเชื้อโรค แต่กลายเป็นกำแพงบางๆที่ซ่อนทุกอารมณ์เอาไว้ ไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้หน้ากากนั้น เธอเพิ่งร้องไห้เมื่อครู่ ตอนที่คนไข้ห้องข้างๆจากไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีญาติอยู่ด้วย เธอคือคนสุดท้ายที่จับมือเขาไว้จนชีพจรหยุดเต้น ในระบบสาธารณสุขคำว่าสูญเสียคือเรื่องปกติ แต่สำหรับหัวใจมนุษย์มันไม่เคยปกติเลยสักครั้ง พวกเขาเฝ้าดูความเจ็บปวด ความกลัว ความสิ้นหวัง และความหวัง ซ้ำแล้วซ้ำอีก และยังต้องฝืนยิ้มเพื่อบอกกับผู้ป่วยว่าคุณจะไม่เป็นอะไร แม้ตัวเองจะไม่แน่ใจก็ตาม นี่คือความจริงของอาชีพพยาบาลในวันนี้ ความจริงที่หลายคนภายนอกไม่เคยเห็น หรือบางครั้งไม่อยากจะเห็น ในยุคที่ระบบสุขภาพยังคงพึ่งพามนุษย์เป็นหลัก พยาบาลยังคงเป็นหัวใจหลักของทุกการดูแล และนี่คือความจริงของวันนี้ วันที่ยังมีพยาบาลยืนอยู่ข้างเตียง แล้วในอนาคตอีก สามสิบ ปีต่อไปล่ะ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เสียงเตือนในวอร์ดไม่ได้มาจากเครื่องวัดชีพจรเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มาจากระบบวิเคราะห์อัตโนมัติที่คอยจับทุกการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมนุษย์ในวินาทีที่ระดับออกซิเจนในเลือดลดลงเหลือเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ระบบประมวลผลจะสั่งเตือนทันที และก่อนที่แพทย์จะมาถึง คนที่วิ่งเข้าหาเตียงคนไข้ยังคงเป็นพยาบาลเหมือนเมื่อ สิบ ปีก่อน สิบ ปีต่อมาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด โรงพยาบาลส่วนใหญ่ใช้ระบบ AI ควบคุมการจัดการผู้ป่วย เตียงผู้ป่วยทุกเตียงเชื่อมโยงกับระบบกลาง การวัดชีพจร ความดัน อุณหภูมิ เป็นแบบเรียลไทม์ทั้งหมด พยาบาลไม่ต้องเดินวัดค่าทีละคนอีกต่อไป เพราะทุกอย่างถูกวัดและวิเคราะห์ล่วงหน้าไว้แล้ว มาในวันนี้ระบบ AI ประเมินความเสี่ยงและจัดลำดับเคสเร่งด่วนให้โดยอัตโนมัติ จากการกดบันทึกข้อมูลกลายเป็นการอ่านสถานการณ์บนหน้าจอโฮโลแกรม จากการยกคนไข้ด้วยแรงคนกลายเป็นแขนกลช่วยเคลื่อนย้าย จากการเฝ้าหน้าห้องฉุกเฉินกลายเป็นการเฝ้าผ่านระบบ Command Center ที่พยาบาลควบคุม ต่อไปเป็นบทสัมภาษณ์ของพยาบาลในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด
ทุกเตียงในวอร์ดของฉัน มี digital twin จำลองชีพจรผู้ป่วยแบบเรียลไทม์ AI จะบอกล่วงหน้าเลยว่า ใครกำลังจะมีอาการทรุดใน ห้า นาทีข้างหน้า แต่คนที่ต้องตัดสินใจทำหรือไม่ทำยังเป็นเรา
ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด พยาบาลไม่ได้เป็นเพียงคนดูแลผู้ป่วยเท่านั้น แต่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญระบบข้อมูลสุขภาพ และเป็นผู้ตัดสินใจในภาวะวิกฤตแบบเรียลไทม์ เวรเช้าพยาบาลหนึ่งคนควบคุมผู้ป่วยได้มากขึ้นถึง ยี่สิบ เตียง เพราะระบบช่วยแจ้งเตือนอัตโนมัติ ระบบหุ่นยนต์ขนส่งยาอาหารเวชภัณฑ์ลดภาระการเดินเอกสาร เวรดึกห้องฉุกเฉินไม่มีเสียงตะโกนวุ่นวายเหมือนเดิม เพราะระบบ AI ประมวลผลผู้ป่วยฉุกเฉินและส่งเคสเข้าเตียงที่เหมาะสมโดยอัตโนมัติ แต่ข้างในห้องควบคุมพยาบาลคนเดียวกำลังเฝ้าจอที่มีชีวิตคนอยู่ในนั้นมากถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ชีวิต นี่คือความจริงของโลกอนาคต พยาบาลไม่ได้ดูแลทีละเตียงอีกต่อไป แต่ดูแลระบบที่มีคนอยู่ข้างในนั้น พยาบาลต้องใช้สมาธิมากขึ้นเพราะการตัดสินใจบนข้อมูลเรียลไทม์จำนวนมหาศาล เมื่อดูแลผู้ป่วยหลายสิบคนผ่านจอ พยาบาลบางคนเริ่มรู้สึกแยกตัวออกจากอารมณ์จริง และเกิดภาวะเครียดซ่อนเร้น แม้เทคโนโลยีช่วยให้พยาบาลทำงานได้เร็วขึ้น แต่ความกดดันทางอารมณ์กลับยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ มีรายงานการวิจัยของ ดับเบิลยู เอช โอ ปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ระบุว่าพยาบาลมากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในระบบที่ใช้ AI เต็มรูปแบบ มีภาวะเครียดระดับสูงกว่าระบบดั้งเดิม สาเหตุมาจากเพราะต้องรับผิดชอบมากขึ้น ความกลัวความผิดพลาดที่เกิดจากระบบ ความรู้สึกโดดเดี่ยวจากการทำงานกับหน้าจอมากกว่ากับคน เทคโนโลยีอาจช่วยลดงานบางอย่างได้ แต่ก็เพิ่มความเสี่ยงใหม่ที่รุนแรงไม่แพ้กัน ถ้าเครือข่ายหลักของโรงพยาบาลมีปัญหา การแจ้งเตือนผู้ป่วยในภาวะวิกฤตจะหยุดทันที เหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นจริงแล้วในโรงพยาบาลหลายแห่งทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพเกิดเหตุระบบเตือนอัตโนมัติล่มในเวลาตีสองสี่สิบเจ็ดภายใน สาม นาทีผู้ป่วย ไอ ซี ยู หนึ่งรายมีภาวะหัวใจหยุดเต้น พยาบาลเวรดึกเป็นคนเดียวที่สังเกตเห็นค่าการเต้นของหัวใจลดลง จากความรู้สึกผิดปกติบนหน้าจอ โชคดีที่เธอกดเรียกทีมช่วยเหลือได้ทันเวลา และนั่นทำให้ผู้ป่วยรอดชีวิต และนี่คือเสียงจากพยาบาล ไอ ซี ยู ในคืนนั้น
ตอนนั้นไม่มีเสียงเตือน ไม่มี AI บอก มีแค่สายตาของเรา มันทำให้ฉันรู้ว่า ไม่ว่าเทคโนโลยีจะไปไกลแค่ไหน คนยังเป็นเส้นฟางสุดท้ายของชีวิตอยู่ดี
สถาบันการพยาบาลยุคใหม่ไม่ได้สอนแค่เรื่องฉีดยา วัดความดันหรือจัดยาอีกต่อไป นักเรียนพยาบาลต้องเรียนการควบคุม Command Center การประเมิน AI Alert และการตัดสินใจเมื่อระบบผิดพลาด ผู้ป่วยในอีก สิบ ปีข้างหน้าไม่ใช่เพียงแค่ผู้สูงอายุ แต่คือกลุ่มเปราะบางใหม่ คนวัยทำงานที่สุขภาพเสื่อมลงเร็วจากสภาพสังคมที่เร่งรีบและมลพิษ โรคเรื้อรังเกิดขึ้นเร็วในคนอายุน้อยลง โรคติดต่อกลายพันธุ์เป็นเรื่องปกติประจำฤดูกาล และโรคทางใจกลายเป็นปัญหาหลักไม่แพ้โรคทางกาย อีก สิบ ปีข้างหน้าเราอาจได้เห็นวอร์ดกักกันโรคที่ถูกควบคุมด้วยระบบหุ่นยนต์ เมื่อเกิดโรคระบาดใหม่ไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเสี่ยงทันที ระบบจะส่งหุ่นยนต์พยาบาลเข้าไปเก็บตัวอย่างควบคุมอากาศและดูแลเบื้องต้น พยาบาลจะเข้าไปภายหลังในฐานะผู้ควบคุมและตัดสินใจ ไม่ใช่ผู้ที่ต้องเข้าไปเสี่ยงโดยตรงอีกต่อไป และทุกคนในยุคนี้มีอุปกรณ์สวมติดตัวที่ส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบโรงพยาบาลตลอดเวลา ผู้ป่วยไม่ได้มาโรงพยาบาลเพราะป่วยกระทันหันอย่างเดียวอีกต่อไป แต่เป็นการเข้าระบบการรักษาแบบต่อเนื่องผ่านระบบติดตามชีวภาพ ญาติผู้ป่วยยุคใหม่เข้าถึงข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านโทรศัพท์มือถือ พวกเขารู้ก่อนพยาบาลด้วยซ้ำว่าค่าชีพจรของผู้ป่วยเปลี่ยนไป นั่นทำให้เสียงเรียกร้องจากภายนอกจึงดังยิ่งกว่าเดิม และนี่คือเสียงของญาติผู้ป่วยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด
เราดูค่าชีพจรคุณพ่อจากแอปตลอด ถ้าระบบเตือนช้าแค่หนึ่งนาที เราจะโทรถามทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น พยาบาลไม่มีวันได้ทำงานแบบเงียบๆอีกแล้ว
เมื่อระบบ AI เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตคนจริงๆ ความสัมพันธ์ระหว่างพยาบาลแพทย์และญาติผู้ป่วยกลายเป็นพื้นที่ที่ซับซ้อนที่สุด พยาบาลต้องอธิบายต้องตัดสินใจ และต้องรับหน้าที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้น แม้บางครั้งความผิดพลาดจะไม่ได้เกิดจากพวกเขาเลยก็ตาม ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ไม่ใช่ยุคที่พยาบาลถูกแทนที่ด้วย AI แต่มันคือยุคที่พยาบาลต้องยืนเคียงข้าง AI และรับผิดชอบสิ่งที่ระบบยังทำไม่ได้ ความรวดเร็วของเทคโนโลยีไม่ได้ลดความสำคัญของมนุษย์ แต่มันยิ่งกลับทำให้ความเป็นมนุษย์มีค่ามากกว่าเดิม และในอีก สิบ ปีต่อจากนี้ล่ะ มนุษย์จะยังมีค่าอยู่ไหม
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในอนาคตใน อี พี หนึ่ง อย่าลืมติดตาม อี พี สอง ตอนจบ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วคุณคิดว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเชิญคอมเมนต์ครับ